สวัสดีครับ เกษตรตามฝันครับผม หลังจากที่มีการนะครับใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วนะพี่น้องครับ อ่าสิ่งที่จะตามมาเนี่ยนะพี่น้องครับนั่นคือโรคแล้วก็แมลงนะครับ อันของบัวพี่น้อง ครับบ่เหลือแท้แหละครับ โดยเฉพาะหนอนครับพี่น้องมาลงแท้นะครับ ผมก็ อันผมก็ต้องมีการเตรียมตัวอันต้อนรับเพิ่นนะครับมื้อนี้สิมาเว้าถึงการใช้อันสารชีวภัณฑ์พี่น้อง ที่เอาไว้กำจัดแมลงนะครับ พี่น้อง แล้วก็จะมาเว้าถึงการใช้สารจับใบนะครับ ครับสาเหตุที่ต้องใช้สารจับใบคือว่าสารชีวภัณฑ์เราต้องให้เขาจับอยู่ที่ใบและให้แมลงมาสัมผัสก็คือกินนะครับ พี่น้อง สารชีวภัณฑ์ที่ผมอันเตรียมมาเตรียมพร้อมเลยนะครับ ก็จะมีนะครับ อ่าเมทาไลเซียมพี่น้องบิวเวอเรียนะครับ ผม สองตัวอยู่ในถุงเดียวกันนะครับ ผม แล้วก็มีไตรโคเดอร์มานะครับ แล้วก็จะมี อ่าเสื้อบีทีด้วยพี่น้อง ครับเดี๋ยวผมสิเว้าในตอนต่อไปเนาะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิเว้าเฉพาะเรื่องอ่าสารจับใบที่ใช้กับอัน อ่าสารชีวภัณฑ์หมู่นี้นะครับ ว่าเราต้องใช้ตัวใดดีสุดนะครับ พี่น้อง อ่าสิ่งที่เตรียมมาเลยพี่น้อง อันแรกนี่คือน้ำยาล้างจานนะครับ ผม อันที่สองนี่คือฮอร์โมนไข่ครับ และตัวที่สามนี่คือกากน้ำตาลพี่น้อง อันนี้คือนมถั่วเหลืองพี่น้องแลคตาซอย และตัวสุดท้ายคืออันไอ้น้ำว่านหางจระเข้นะครับ ผม ครับ ก็มาเริ่มที่น้ำยาล้างจานเลยพี่น้อง ครับยกลงไปเบิ่ง เบิ่งว่าเขาสิเกาะใบได้บ่แล้วก็ดูดซึมเข้าไปในใบของเราได้บ่นะพี่น้อง ใบบัวนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ว่ามันบ่ค่อยจับอันน้ำกับจับอิหยังนะครับ ผม ค่อนข้างจะใช้ สารจับใบยากอยู่ ครับอันตัวที่สองนี่คือฮอร์โมนไข่พี่น้อง เห็นหลายๆคนบอกว่าฮอร์โมนไข่นี่สามารถที่เป็นสารจับใบได้นะครับ พี่น้อง ครับ ก็ไหลลงไปตรงกลางเลยครับบ่จับเลยครับ สารฮอร์โมนไข่ครับพี่น้อง ครับลองใหม่เบิ่งอีกเที่ยวหนึ่ง เหมือนเดิมครับพี่น้องกลิ้งคุลุงคุลุงลงไปกลางใบเลยครับ อ่าที่นี่ถึงอ่าข้าวกากน้ำตาลเด้อพี่น้อง กากน้ำตาล ผมลืมบอกเด้ออันผมเวลาผมมาทดลอง ผมผสมหนึ่งต่อหนึ่งนะพี่น้อง กากน้ำตาลหนึ่งส่วนน้ำหนึ่งส่วนนะครับ เบิ่งพี่น้องยกลงไป คอยติดตามผลนะครับ พี่น้องว่าเป็นอย่างไรนะกากน้ำตาลครับ อ่าอันต่อมาคือ อ่านมถั่วเหลืองพี่น้อง อ่า นมถั่วเหลืองกับ ไหลลงไปตรงกลางคือกันครับ บกอเลยครับพี่น้อง ครับ อันตัวนี้คืออ่าน้ำว่านหางจระเข้แล้วพี่น้องเอาคนมา อันปั่นได้กับน้ำนะครับ บอกอคือกันครับ ทีนี้เราก็มาเบิ่งเด้อพี่น้อง ครับผม ตัวที่ รู้สึกว่าสิเกาะกับอันใบอันบัวได้ดีนะครับก็ มีสองอันเนาะน้ำส้มเอ้น้ำยาล้างจานกับกากน้ำตาลเด้อพี่น้อง ครับ ก็มาทดสอบการรีเช็คนะครับผมทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ผมได้สองตัวที่ผมน่าสนใจแล้วนะครับนั่นก็คือ น้ำยาล้างจานนะครับ ครับผมลองเช็คอีกรอบหนึ่ง ว่าเขาจะเกาะกับใบดีบ่นะครับพี่น้อง ก็โอเคนะครับผม ครับแล้วก็ตามด้วยกากน้ำตาลพี่น้อง กากน้ำตาลนี่สงสัยจะเหนียวนะพี่น้องได้จับ อันกับอันนี้ได้นะครับ อ่าผมได้ กะผมได้สูตรเลยครับพี่น้อง ผมสิใส่ อ่าน้ำยาล้างจานนะครับผสมกับ อันกากน้ำตาลนะครับเป็นตัวจับใบในการใส่สารชีวภัณฑ์นะครับพวก อ่านะครับบิวเวเรียไตโคเดอร์มา บี ที นะครับพี่น้อง ครับส่วนวิธี การใส่จังไดให้มันได้ผลก็ค่อยติดตามกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง คลิปนี้มาเบิ่งเฉพาะการหาสารจับใบนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้เด้อครับสวัสดีครับ